สีครับ
อันนี้เป็นจีเนาะ มาหอดโคกที่สามแล้วจ้ะบัดนี้
ครับ
เริ่มบ่ใครเห็นแล้วเนาะ แห้ง ย่างผ่านมาหลายโฮมแล้วเนาะ กำลังมาเห็นโฮมนี่จ้ะ อื่นคือมาเลาะสิได้อีกบ่เนาะ เนาะ
ครับ
เอ้า มื้อนี้ก็มีแต่จี้หน่อย
ๆ ออกอยู่เนาะ แต่ออกห่างๆ
จ้ะ มีอีกไหมทางไหน
คุณนะคุณ สีน้อยๆ สีหมอกงาม
อากาศเย็นเลยบ่ใครออก ดอกหนึ่งจ้ะ
โอ้ นี่ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ครับ ครับ ออกไปก่อนเนาะ
หามังกร หามังกร อยู่ไหนวะเนี่ย
บาน
ขาแน่นๆ อยู่จ้ะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย สนัด
เฮ้ย
ลาย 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 โอ้ย ขาใหม่นะ
บังใบใหม่ย่างมาบ้านขาดแล้วจ้ะ
แอบอยู่นี่รู้เนาะ
แอบข้างแอบเนี่ย
เนาะ
แตกหมดแล้วจ้ะเนี่ย มาใส่ลงไปเอาพุ่น จุ่มหนึ่ง มื้อนี้เงียบเนาะจ้ะป่า ขาดสองบ่าวไป เหงาเลย ปกติมีอยู่สี่คน จ้อแจ๊จ้อแจ๊กันอยู่เนี่ย
ครับ
นี่จ้ะ จีงามคัก นี่ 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 อ้าว
ดอกบานละ สามพุ่นเนอะ ดอกมันกันนะ
ไหน
นั่นเนาะ
อ๋อ ตาดีเนาะ ตอนนั้นมองว่าเห็น จ้ะ โอ้
นี่ครับ
จุ่มหนึ่ง อันนี้บ่บาน โอ้โห
ตูมเนาะ
แน่นดีจะว่าจะเนี่ย
เกือบเต็มตาพอดี
ดอกงามให้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
แต่นี่
ครับ
ได้เก็บก็ ปีนี้บ่ใครเห็น ปีนี้ป่าใบไม้มันบ่ใครมีเนาะ
พอดีหมดแล้วกัน ครับ
เป็นผลงานของเฮา เฮาจะลงไปเก็บบักบกต่อนะจ๊ะบัดนี้ ครับ กระเทินได้เขามาล่ะ
ครับ ไป มาอยู่เนาะ ครับ